ทางนี้ก็ขอครับโอ้ยยกขาสูงด้วยพ่อแสนน่ารักมากทางนี้ยกขาสูงทางนู้นอ้าปากค่ะแม่แม่ค่ะคณะหมอลำอ้วนๆนะคะ <laughs> โอ้ยกขาด้วยดูยกขาลำวงตีหัวลูกค่ะเขาเคาะเบาๆนะคะโอ้ยกขา <laughs> พ่อแสนทำท่าอะไร <laughs> ดูค่ะยกขา สวัสดีค่ะ ครับโอ้ยทางนู้นก็กราบซะค่ะแม่แม่ FC ค่ะโอ้ยเพิ่งอาบน้ำกันสวยๆนะคะแม่แม่ น่ารักด้วยไหนพ่อแสนมาครับหรือยังวันนี้มาครับยังโอ้ อ้วนอย่าเพิ่งคุมกำเนิดพ่อแสนลูก <laughs> ดูค่ะดูอยากเล่นพอดีเด็กๆเพิ่งอาบน้ำกันมาค่ะแม่แม่ผิวสวยอันนี้ผิวจริงเลยนะคะ เด็กๆบ้านนี้เป็นน้องช้างผิวสีดำค่ะ แต่จะตกกระพ่อแสนจะตกกระบริเวณหน้านะคะ ช้างก็ตกกระเหมือนคนอุ้ยดูอ้อนดูอ้อนน้องนางอย่าไปจกตรงนั้นลูกตาอ้วนน้องนาง <laughs> ครับเก่งมากครับผมเอาดูความคันขานะคะดูความเกาขาแล้วดูความ <laughs> ทำท่าอะไรกันเด็กๆ <laughs> โอ้ยทางนู้นก็ ย่อทางนี้ก็นะคะอ๋อทางนี้ก็ขอ <laughs> ดึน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 โอ้ <laughs> หมอลำคณะนี้ค่ะแม่แม่ขอกล้วย8กระสอบนะคะ <laughs> เอ็นดูจังเลย ไหนงัดทางงัดทำยังไงใครงัดเป็นบ้างคะ โอ้น้องอ้วน น้องอ้วนสู้สุดใจค่ะน้องอ้วน <laughs> พ่อแสนยอมไหมครับอันเดออันเดออันเดอ <laughs> ดูน้องนางค่ะน้องนางไม่อยู่นิ่งนะคะแม่แม่ น้องนางเขาจะเด้อเดียงด่างตลอดนะคะเอ้ยไม่เห็นไม่เห็นน้องนางบางไม่เห็นพ่อแสนงัด <laughs> น้องนางอยู่ข้างหน้าเร็วลูกเร็วเดี๋ยวดูพ่อแสนงัดหน่อยนะ น้องนางอยู่ข้างฝั่งนู้นก็ได้ค่ะเดี๋ยวดูพ่อแสนเขาโชว์ท่าหล่อหน่อยนะคะโอ้ยดูความเคาะปากลูกดูความเคาะปากลูกค่ะแม่แม่ <laughs> ดูความเคาะปากลูกนางนะคะ <laughs> ฝนก็ปลอย ฮึบฮึบโอ้งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด งัดทางงัดทางงัดทางงัดโอ้โห งัดทางงัดทางงัดทางงัด งัดหางตีด้วย ทางนี้งัดทางนู้นยืนฉี่ค่ะแม่แม่ เอ็นดูเต้าอ้วน งัดเก่งมากครับพ่อแสนงาม งัดไปด้วยกินไปด้วยค่ะ แดดออกแรงมากเลยนะคะแต่ฝนโปรยแบบโปรยนิดหน่อยอะค่ะน้องอ้วน <laughs> น้องอ้วนจะตีลังกาแล้วพ่อจ๋า <laughs> โอ้ยเนาะ ไปทางไหนล่ะหมูอ้วนหมูอ้วนจะไปทางไหนลูก
เย้มันกี่ลอยอยู่
ฝนหยุดแล้ว
ฮะ
คือมันปลอยยังไงไม่รู้อะค่ะแม่ๆแต่ว่าแดดแบบสุดพลังเลยนะคะ ไม่รู้ว่าฝนอะไรค่ะนี่ <laughs>
ผมพ่อแสนนอนนั่งดูนั่งนางงัดเร็ว
เอาพ่อแสนนั่งดูน้องนางทำแล้วนั่งดูนั่งดูลูกนั่งดูลูกทำการแสดงก่อน เดี๋ยวพ่อแสนจะนั่งดูลูกนาง แต่ตอนนี้น้องนางขอนั่งก่อนนะคะ ก่อนที่พ่อแสนจะนั่งหนูขอนั่งก่อนจ้า
รวมลง
<laughs> น้องนางปล่อยระเบิดไปหนึ่งกองนะคะ เมื่อตะกี้นี้กินอิ่มมากค่ะ พากันกินต้นสับปะรดกินต้นหญ้านะคะ วันนี้จุใจเลยค่ะ อ้าวยังไม่หมดอีกก๊อกหนึ่งพ่อจ๋า <laughs> ทำไมอึดเยอะแต่ละลูกอุ้ยกินอิ่มนะคะ แม่แม่นี่คือกินอิ่มแรง ถ่ายน้องนางสีแบบนี้คือปกตินะคะ ไม่มีกลิ่นที่ผิดปกติ ไม่มีมูกไม่มีเมือกนะคะ ก็ปกติทุกอย่างแล้วดูแม่แม่ดูนะคะ <laughs> อ้วนมาก <laughs> ไหนพ่อแสนนั่งดูลูกนางหรือยังคะ
มา
นั่งดูหรือยัง อ่อนอัวมากๆ <laughs> โอ้ทางนี้ก็ขอครับโอ้ยยกขาสูงด้วยพ่อแสนน่ารักมาก ทางนี้ยกขาสูงทางนู้นอ้าปากค่ะแม่แม่ค่ะ คณะหมอลำอนอัวนะคะ <laughs> โอ้ยกขาด้วย ดูยกขาแล้วเอางวงตีหัวลูกค่ะเขาเคาะเบาๆนะคะโอ้ยกขา <laughs> พ่อแสนทำท่าอะไร
งัดตั้งงัดแล้วฮึบนี่ดิ
ดูก็ยกขา
เอา
โอ้ยเอ็นดูมากเลยค่ะแม่แม่พ่อแสนเป็นช้างสีดอไม่มีงานะคะ <laughs> โอ้ยเขาก็มีท่าทางของพวกเขาเนาะเดี๋ยวไปกินหญ้าตรงนี้ก่อนพ่อจ๋าไป กินหญ้าตรงนี้ก่อนแดดออกแล้ว คือมันไม่ใช่ฝนแบบว่าฝนนะคะแม่แม่มันโปรยมานิดหนึ่งก็หายไปเนี่ยไม่มีฝนแล้วนะคะ อาบน้ำมาได้กินหญ้ากันก่อนค่ะ กินตรงนี้แหละไม่ต้องไปไกลหรอกเพราะว่าเดี๋ยวฝนมาเดี๋ยวไม่ทันนะ แต่ว่าแดดนี่แม่แม่ดูค่ะ บรรยากาศแบบอันนี้มากเลยนะคะเขาเรียกยังไงนะคะ บรรยากาศแบบว่า ฟ้าเปิดบอกคะเนี่ยค่ะ นี่เลยนะคะ เนาะแต่เมื่อกี้ฝนโปรยน้องนี่ก็งงเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวให้เด็กๆเขากินหญ้าสวนยายทวดก่อนค่ะ วันนี้ยังไม่กล้าพาออกไปไหนไกลนะคะ แม่ๆสวัสดีวันพฤหัสบดีด้วยนะคะฮะ
แม่ทาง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 แม่ เลื่อนมา
เพราะว่า กลัวฝนค่ะแม่ๆงงเหมือนกันค่ะ <laughs> ฝนตกได้ยังไงยังไม่รู้เลยนะคะ เนี่ย แต่จะมากลางคืนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ ตอนนี้ให้เด็กๆกินหญ้ากันก่อนค่ะ หญ้าสวนยายทวดปลอดภัยนะคะ แม่ๆคุณยายทวดไม่เคยใส่ เคมีไม่เคยเอาแบบว่าอะไรมาฉีดยาไอ้ฆ่าหญ้าแถวนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นหญ้าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหญ้าหลังบ้านหญ้าข้างบ้านอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่เคยมีใครมาทำอะไรแถวนี้ด้วยนะคะ ก็ปลอดภัยกับลูกๆแน่นอนนะคะ ปกติยายทวดเขาจะปลูกต้นอ้อยไว้ตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้หมดแล้วนะคะ <laughs> มีเด็กน้อยมาจิกวันละต้นสองต้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ แต่ถ้าเด็กๆกินใบหม่อนเอาอ้วน <laughs> ขาอ่อนอีกแล้ว <laughs> อ้วนขาอ่อนอีกแล้วดูค่ะแม่แม่ <laughs> อ้วนทำท่าอะไรตรงนั้นลูก <laughs> โอ้สายก้นนะบึดจำบึดบึดบึดจำบึดเอาบึดจำบึดบึดบึดจำบึด <laughs> ไปยืนเต้นอะไรตรงนั้นอ่ะลูก <laughs> เอ็นดูลูกนางดูค่ะแม่แม่คือ เขาคิดว่าพ่อแสนจะได้กินอาหารนะคะพ่อไม่ต้องโชว์หนูโชว์เอง พ่อจ๋าตรงนั้นยายทวดเขาปลูกอะไรหรือเปล่า เขาปลูกตะไคร้หรือเปล่าระวังไปเหยียบตะไคร้ยายทวดนะ โอ้
เอวเออเอวเฮา
ไหนแม่นิกต้องไปถ่ายทางนี้นะตาอ้วน
เออเราเลย
เออแม่แม่จะได้เห็นด้วยอะเจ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 ย อะงัดทางงัดงัดงัดทางงัดอะงัดทางงัดงัดงัดทางงัดอะงัดทางงัดงัดงัดทางงัด <laughs> แถมโชว์ขาด้วยครับผม อ่ะฮึบ ฮึบ ฮึบอะงัดทางงัดทางงัดทางงัดอะงัดทางงัดทางงัดทางงัด <laughs> โอ้ยเขาไปได้ท่ายกขามาจากทางไหนอีกถอยหน่อยพ่อจ๋าต้นพริกยายทวดต้นพริกยายทวด ยายทวดมาจัดการเด็กดื้อแล้วเด้อนี่เด้อเหยียบต้นพริกยายทวดเด้อ พ่อแสนงัดท่าตรงนี้แหละกำลังสวยเลย วิวกำลังดีเลยอุ้ยฝามืดมาค่ะแม่แม่มืดตอนไหนเนี่ย ตายแล้วเมื่อกี้ยังแดดดีอยู่เลย หมูน้อย <laughs> หมูน้อยกับพ่อจ๋านะคะพ่อแสน ผิวเริ่มแห้งก็จะออกขาวๆนะคะแม่แม่ พอดีเพิ่งอาบน้ำกันเสร็จเมื่อกี้เลยนะคะประมาณ5นาทีได้แล้วค่ะ5นาที10นาทีได้แล้วนะคะ
นี่
อาบน้ำแล้วก็ถูเสากันมาค่ะ พอดีว่าทีแรกว่าจะออกเดินเที่ยวอยู่นะคะวันนี้แต่ว่า ดูจากสภาพอากาศแล้วเหมือนจะไม่เป็นใจให้กับเราเลยนะคะก็เลยว่าเอาใกล้ๆบ้านก่อนเนาะแม่ๆกลัวว่าไป ออกไกลบ้านกลัวว่าเขาจะฝนตกแล้วแบบพาเด็กๆกลับไม่ทันนะคะด้วยความที่พ่วงกันไป มันแบบ มันเดินเร็วไม่ได้อะค่ะแม่ๆเพราะพ่วงเนาะถ้าไปคนเดียวก็ ง่ายอยู่นะคะ
เร็วบนทุกฮึบ เอวมาเอวเอวมามวย
<laughs> อะเดย <laughs> อะเดยเดยงัดถังงัดล่ะคะพ่อแฉน ไหนงัดถังงัดทำไงครับ โอ้โหโยกหัวไม่หยุด
เอวมาขาลังมาขาลังดีๆขาลัง
โยกหัวไม่หยุดทนทางนู้นกินอย่างเดียวนะคะแม่แม่ FC กินอย่างเดียวเด้อค่ะเด้อ
ขาลังมามวย
<laughs> พ่อแฉนงัดถังงัดลืมแล้วล่ะครับ ใครจะทำยังไงก็ทำเถอะนะจ้าหมูอ้วนขอกินอย่างเดียวเลยจ้า ดูอ้วนค่ะแม่แม่ ไม่สนใจใครนะคะ กินอย่างเดียวค่ะ พ่อแสนจะ กินก่อนทำไมหญ้าตรงนี้ทำไมเด็กๆถูกใจจังเลย สังเกตดูนะคะแม่แม่ FC เวลาเราพาเขาไปกินหญ้าแบบว่า ที่เขาหาหยิบกินได้เองอย่างเงี้ยค่ะเขาจะชอบมากเลยนะคะ มันอาจจะแบบว่า ธรรมชาติของเขาด้วยแหละเนาะหาหยิบกินเองนะคะ แต่เราก็พยายามพาเขาไปเรื่อยๆนะคะ แม่ๆถ้าฝนไม่ตกนี่ไปทุกวันนะคะ ไปทุกวัน กับพ่อแสนนี่ปล่อยได้แต่กับน้องนางปล่อยไม่ได้จริง ๆนะคะ แม่ๆเพราะว่าเขาจะแบบว่ามีความที่จะ เด้อเดียงด่างอยู่ตลอดเวลานะคะ <laughs> แต่พ่อแสนเนี่ยคำไหนคำนั้นนะคะ ซ้ายคือซ้ายขวาคือขวาคือเขาก็โตด้วยแหละเนาะแต่น้องนางเขาก็มีความเป็นเด็กอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ก็เลยต้อง save หน่อยเพราะว่าตรงเนี้ย คือมันติดถนนเลยนะคะ แม่แม่ FC เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ถนนเลยนะคะ เนี่ยก็คือว่าถ้าแบบสมมุติว่าเขาตกใจหรือว่าเขารู้สึก หวาดกลัวอะไรขึ้นมาเนี่ย มันก็ ไม่เป็นผลดีต่อใครเนาะค่ะ ก็เลยต้อง save หน่อยนะคะ แต่ถ้าพ่อแสนถามว่าเขาตัวใหญ่ทำไมเราไม่ save เขาคือ พ่อแสนเนี่ยเราคุยกันรู้เรื่องนะคะแม่แม่แต่ลูกนางด้วยความที่เด็กซุกซนไปเป็นเรื่องปกตินะคะ นี่ก็กินหญ้ากันก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากแม่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องมินนี่ด้วยนะคะ วันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เด็กๆกินใบหม่อนไม่เป็น แต่ยังไม่เคยเก็บลูกหม่อนให้เด็ก ๆ กินนะคะ แม่ๆเดี๋ยวรอดู มีลูกหม่อนมีลูกเนี่ยจะลองเก็บให้เด็ก ๆ กินดูว่าจะกินเป็นไหมนะคะ แต่น้องนิดคิดว่าน่าจะกินเป็นแหละค่ะ เพราะว่า รสชาติก็ออกอมเปรี้ยวอมหวานเนาะแม่แม่ FC ค่ะเดี๋ยวลองดูนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มี ลูกนะคะ ยังไม่มีลูกหม่อน เดี๋ยวรอดูมีลูกหม่อนมาเดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ แม่แม่คิดว่าเด็ก ๆ จะกินไหมคะ <laughs> น้องนิดคิดว่าพ่อแสนเนี่ยกินแต่น้องนางเนี่ยไม่แน่ใจ เพราะว่า เขาไม่เคยกินแน่นอนนะคะ มั่นใจมาก พ่อแสนเนี่ย50-50นะคะเดี๋ยวมารอลุ้นกันในโอกาสต่อไปไว้มีลูกหม่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ